วาสนาให้ได้หลายซ้อนเป่งซ้อน
ท่านครับ
ภัตตานิ จตุปัจจยานิ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชาอภิปูชยามะ อิมัง
วะหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
หมื่นบาทนะครับเมื่อวานนี้นะครับที่วัดบ้านปอพาน วัดโพชัยบ้านปอพานนะครับ นี่คือปัจจัยจากพี่น้องนะครับ ซึ่งเราจะต้องช่วยกันในการทำบุญนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมทำบุญเนี่ยนะครับท่านก็จะได้อิ่มอกอิ่มใจ ท่านก็จะได้ ครับผมครับโอเคครับโอ้
ชิมกับมีแต่แต่น้องมีแต่ลูกแต่หลานแหลมาเบิ่งค่ะ
รอบก่อนพวกสิย่างไรผู้ขาก็จังเลยลงมันไปใส่กับลูกไม้กับฮัดย่างอีกค่ะ
เอาไปยาย
หูกระหนวกตากระบอด
ก็บอกผ่านผู้นั่งไป
หัวกดหอกตากระบอด
หูกระหนวกข้างนึงแล้วตากระบอดข้าง
น้องยังก็ ปังปัง
เขานั่งฟัง
ไหนบัวชาได้นี่
คนผ่านต้องเหลี่ยมเนาะ
ร้านคน ร้านอัน
เอาคนไหนอยากดูก็เชิญครับผม เอาท่าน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 ป้องกันนะ
เชิญครับ โอ้ยหลาบุญบารมีหลายท่านเลย จะผู้หลักผู้ใหญ่ผูกคอโต๊ะแขนให้
ขึ้นเป็นเจ้าเป็นนาย
เออ
เอาของมา หลวงพ่อเฮ็ดบุญใส่บาตรเอาข้าวต้มขนมข้าวสารอาหารแห้งเอามาให้เด้อ เฮ็ดเฮ็ดให้เรากินเด้อเออครับ
ดูแลกันดูแลกัน
พี่น้องนะโยมพี่น้องนะ
สาธุเด้อแม่สิแต้มพรใน ไสโยสุดติโศกขอให้พวกงูเจ้าหายห้อนในช่วงเย็น อย่ามีแนวมาต้องกำเว้นอย่ามาพาวาสนาให้ได้หลายตอนเป่งซ้อน อย่าให้ทุกข์ยากร้อนสัพพสิ่งโพยภัย โอ้ยเจ้ายังหนุ่มยังแน่นเจ้ามีแฟนมีคู่เจ้าได้แฟนผู้หูเจ้าได้สู้ผู้โก กายยังดังทอง ลักษณะถูกต้องกาลนาถกาลนี
มานั่นก็ได้หนึ่งโซฟา
ทำสมบัติผู้ดีเวียกงานการบ้าน มีหลักฐานนักแน่นบ่คอนแค้นไหววัน โอ้ยเจ้านอนฝันคิดอยากได้สิ่งใดก็สิได้สิ่งนั้น ทำการค้าทำงานในไวยลาบคันถ้าเจ้ามีลูกลูกเจ้าไปเรียนหนังสือ ให้มันได้เป็นเจ้าเป็นนาย ให้ได้เป็นนายพันนายพ้นให้ได้ดาวติดบา
โอ้ยผมกลับมามานี่แล้ว
ให้ได้บักบินฟ้าเอามาบ้านให้แม่เห็น <coughs> ให้เห็นเงินพ่อกองให้เห็นทองพ่อหาบ บาปยาเข็นเวรยาตองเงินทองนั้นสิลังโฮม สาธุ เป็นยังบุญยังคุณได้หลานเอ้ย
เอามองลังห้องเนี่ย
ให้ได้ความ